คือ อันนี้หมดเลย หมูแดง เอ๊ะ รสดีหมด
หมดก็ไม่ต้องใส่ เออ ว่าน่ะซื้ออันลืม ก็ว่าน่ะซื้ออันของอันโอวัลโตโอวัลติน
ย่าง ย่าง มาแล้วนะ ฮะ
ฟาร์มนี่แหละ เชฟ
อดอัว อดอัวครัวเตาถ่าน อ่ะ ไฟไม่อยู่แล้วอ่ะ อันเนี้ย
เอาลงก็ลงก็แหละ น่าจะประมาณ 2 นาทีค่อยๆ จะเริ่มมา
ลูกก็ยังไปแล้วไง ไป
ไป
ไปไหน ไปไหน บ่ได้หวา มันพังนะ นั่น เข้าไปแล้ว นี่ ครับ เอาไม่ไปคอเหรอ หม้อใหม่ หม้อก็ไหม้ไปแล้วแม่ ทอดให้อยู่นะ อ๋อ เออ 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 ไหม้หม้อ ไหม้หม้อ ไป บุกมาไม่หม้อ เอ้ย นะ ไฟไหม้หม้อ วาย ลง ควันเข้าตา ลง น้ำหมด น้ำหมด มาทำกับข้าว โอ้ ทักทายกันหน่อยค่ะ กินข้าววันนี้ ใส่น้ำปลาอีก เดี๋ยวมันจะเค็ม เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้มน้ำให้ลูก ทักทายค่ะ ต้มน้ำให้ลูกชายก่อน เครื่องทำน้ำอุ่น บ้านใครมีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบนี้ <laughs> อันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นบ้านเรา อันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นบ้านเรา สวัสดีค่ะ ชีวิตบ้านๆ ยายจอย ณัฐวุฒิ ทำอะไรครับ ว้าย เต็มปากเลย ห้ามกินหมูนะ เก็บก่อนรอพ่อบ้านมา ครับ อย่าเล่นไหมลูก มาซักผ้ากันค่ะ ใส่แต่ชุดทำงาน ไม่เคยได้ใส่ชุดสวยกับเขาหรอก ชีวิตนี้ทำแต่งาน เห็นแล้ว พงศธร เอาพ่อบ้านมา เอาไป ไหนแม่ดูสิ
แล้วก็ลงกันทีเดียวไปกันเลยก่อนนะ
นมอะไร ตัวไหน
อ๋อมันเขาเมื่อคืนเขาไม่เอาอีก
เออ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
นะเธอ เขาบอกให้ฉันใส่น้ำปลา
นะ
ต้มน้ำให้ลูก
สวัสดีครับ
12คนเข้ามาดู
ณัฐวุฒิ
12คน
ทักทาย ชีวิตบ้านๆยายจอยสวัสดีครับ ทำกับข้าวกินหลัง
ก็เลย
ซักผ้าอะไรด้วยนะ
รหัสไฟอ่ะ
ก็ดียูทูบเลย
เอาเนี่ย
ซักผ้ายังไม่แรงเนาะ ก็เราไปกันเลย
ขึ้นไป ขึ้นเข้าไปในบ้าน
ผ้ายังไม่แรงครับพี่น้อง กินข้าวกันละบ่
เอาใส่ตู้ไปก่อน
พงศธร ยังบ่กินเนาะ ยังบ่กิน
กินเลยเหรอเอากิน
โอ้หิวเลย
รู้สิค่ะเออปลาค่อย หิวก็เตรียมหน่อย
ข้าวยังบ่สุก สุกแล้วบ่สุกแต่เทิงแล้วเนาะ
วิ
กินข้าวกันแล้วยังครับเพื่อนๆ
ทำไมทำแบบนี้ ให้น้ำให้ลูก ไปดูก่อน
กินข้าวแลงครับกินข้าวแลง กินข้าวแลงอาบผ้าอาบน้ำนอนครับพี่น้อง เมื่อกี้ให้แม่บ้านทำกับข้าวให้ดูนะครับผม นี่นะก็กินข้าวเย็นกันนะครับ ข้าวเจ้าวันนี้ เมนู ผัดกะเพรา ข้าวอยู่ไหน ข้าวสุกหรือยัง สุกแล้ว ขออนุญาตไปล้างมือแป๊บนึงนะครับ
เนาะ
ก็เลย เอา
ก็ทำดี
เห็น
โตตาแล้ว อยู่นะแอวนะ
มองไว้ไว้เห็นเนาะ
อยู่
ข้าวนำกันนะครับพี่น้อง
โอ้ย
ข้าวนำกันครับผม
เนี่ยนะ
เอ้ย เฮ้ย สกปรก
ไม่เอา ไม่เอา
อย่าเอาขึ้น
เออ สกปรกลูก
สกปรก
วีก วีกไม่ทำ วีก
พ่อบอกอ่ะ
ไปเล่นคันอื่นถ้าจะเอาขึ้นมา
เอาคันที่แดงมาไป นี่เป็นทู่ดินมา เราขึ้นต้นกับพ่อไปไหน กินข้าวกันหรือยังพี่น้อง ข้าวกันหรือยังครับผม ช้อนส้อมครับ ขออนุญาตไปกรอกน้ำให้กินนะครับ ตัวป่วนครับ ตัวป่วน ลูกชาย ครับพ่อดิ ครับพ่อดิ ครับดิ ครับ ครับก่อน กินข้าวครับพี่น้อง กินข้าวครับ กินข้าวครับพี่น้อง นี่ อาหารแลง อาหารแลงครับ เอ๊ะ ทำของพ่อ ทำของพ่อทำไมอ่ะ กับข้าวสวยร้อนๆ ครับ อ่าน มันก็พังเลย
ไม่ได้ แม่ไป ฮะ จะกินนม
ดำ ดำ
No, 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 no เอา เอา
เราเคี่ยวกินดินทรายให้นะครับ
ตอนนี้แม่ไปกรอกน้ำให้ก่อน เอา เอานี่ ไม่กวน No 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 ไม่กวนได้ไหม ฮะ ไม่กวนได้ไหม ใช่ น่ะ
ปลาร้าพระเจ้า คนเจอไอ้ไม่เจอลูก เป็นไรครับ ดำ บกกล้องหนูมารู้กันสัตว์ลูก ดำ
ไป เข้าไปนั่ง เข้าไปนั่ง มา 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 ฟังเสียงน้ำเลย มาอี มาอี ไปยังไง ไปกินข้าวมา
ตัวเดียว เครียดอยู่
เจ้าเอเตอร์มันทำกิน
บ่ได้เฮ็ดจั่งใด อยู่ดีๆ ก็แกล้งรถที่มันกิน
มา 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 เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อน เดี๋ยวแม่จะพาไปอ่านกอไก่อ่ะ กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน อ่ะ กินข้าวก่อน
อ๋อ เฮ็ดแล้วลูก ขึ้น
เดี๋ยวให้แม่พาไปอ่านกอไก่
ลูกร้องแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ สวัสดีครับ